สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ สิบเอ็ด นะคะ เด็กดีมีจิตใจงาม มาดูกันค่ะ เรื่องที่เราเรียนผ่านไปแล้วคือ เรื่องที่หนึ่ง วินัยในตนเอง ยกตัวอย่างเช่น การดูแลตนเอง การอาบน้ำ การแปรงฟัน รวมถึงการทานอาหารด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่สองวินัยในการเรียนค่ะเด็กๆ มาดูกันค่ะ ยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นคือ การเรียนหนังสือในห้องเรียนใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนนั่งเรียนอย่างเรียบร้อย ตั้งใจเรียนกับคุณครู ไม่หยอกล้อหรือพูดคุยกันนะคะ มาดูต่อค่ะ การทำงานด้วยตนเอง เมื่อครูนุ้ยแจกงานให้รวมถึงใบกิจกรรมและการบ้านด้วยนะคะ เด็กๆต้องฝึกทำด้วยตนเอง กล้ามเนื้อมือจะได้แข็งแรงและเป็นคนเก่งด้วยนะคะ การทำงานร่วมกับผู้อื่น บางครั้งที่เราทำงานร่วมกับผู้อื่น ยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ คือเด็กๆทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม คุณนุ้ยจะแบ่งกลุ่มให้เด็กๆนั่งกับเพื่อนๆ มีกระดาษหนึ่งใบ และสีที่จะต้องใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำงานกับเพื่อนๆ เราต้องรู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือกันนะคะ มาดูเรื่องต่อไปค่ะ คือการมีน้ำใจรักใคร่เพื่อน เมื่อเด็กๆอยู่ในห้อง เด็กๆจะมีเพื่อนเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักแบ่งปัน การแสดงความรัก โดยการเล่นกับเพื่อนเบาๆ หรือพูดคุยกับเพื่อนด้วยความไพเราะ เด็กๆก็จะมีเพื่อนรักเยอะแยะมากมายนะคะ มาดูต่อค่ะ การทำกิจกรรมด้วยความตั้งใจ ยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ เมื่อคุณนุ้ยให้เด็กๆนั่งทำกิจกรรมเป็นวงกลม เด็กๆจะได้พูดคุยกับเพื่อนๆ ขณะที่ เพื่อนๆกำลังนั่งล้อมวงอยู่ และมีเพื่อนหนึ่งคน ลุกขึ้นมานำเสนอผลงานของตนเอง เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังเพื่อน และให้ความร่วมมือกับเพื่อน โดยการตอบคำถามหรือการปรบมือและการฟังที่เพื่อนพูดนะคะ เมื่อถึงคิวเรา เมื่อเรายืนขึ้น เพื่อนๆก็จะฟังเราเหมือนกันและตอบคำถามกับเราเหมือนกันนะคะ นี่คือการตั้งใจทำกิจกรรม จบลงแล้วค่ะ เรื่องที่เราเรียนไปวันนี้คือการมีวินัยในการเรียน เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะเด็กๆ ส่วนคลิปนี้คุณนุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ